สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะพามาดูการเพาะเมล็ดผักเพาะยังไงเลือกเอานะคะ จะ ให้ดูว่าวิธีเพาะ ในกระถางหรือว่าเพาะถาดหลุมก่อน จะเอาตัวอย่างมาให้ดู แล้วก็ให้เลือกเอาใครถนัดยังไง ปลูกน้อยปลูกมากนะ ควรจะเพาะอันไหนก่อน โอเคนะคะ ป้ากิ๊กไม่ได้ยกป้ายไม่ได้เอาป้ายมานะ ถ้าใครจะติดต่อป้ากิ๊กเบอร์โทรศัพท์ 0807527300 ทางไลน์ป้ากิ๊กก็ย้อนไปดูก่อนก็ได้ค่ะ คลิปก่อนๆ ยุพาลัย 2499 ภาษาอังกฤษหมดนะคะ YUPALAI ยุพาลัย 2499 เลขอาราบิก ติดกันไปเลยค่ะ โอเคเนาะ ต่อไปนะคะมาดูกันเลย การเพาะกล้านะ ถ้าเราไม่ได้ปลูกเยอะ เราก็ไม่จำเป็นจะเพาะในถาดหลุมอย่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเพาะในถาดหลุม มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีก็คือถ้าไม่ย้ายก็เลี้ยงไปเลย แต่ข้อเสียก็คือเวลาเรามือหนักโรยเมล็ดลงไปก็ดูนะคะเนี่ยดูสิ แต่ละหลุมแต่ละหลุมเนี่ยมันเยอะมากไอ้เราจะถอนทิ้ง ส่วนมากนะเจ้าของเมล็ดพันธุ์ที่เขาขายเมล็ดพันธุ์ในซองเขาก็จะบอกว่า หยอดเมล็ดเสร็จแล้วก็ พอมีใบจริงก็ให้เลือกต้นแข็งแรงไว้หนึ่งต้น ที่พูดอย่างนั้นก็คือต้นไม่แข็งแรงก็ต้องถอนทิ้งหมด แต่เราเสียดายเมล็ดพันธุ์ของเราเนาะ เนี่ยเราเพาะไปอย่างนี้เราจะไปถอนทิ้ง เราก็เสียดายแล้วก็ใช้วิธีแยกเอานะคะเนี่ย แยกออกมาแล้วก็เอามาใส่หลุมที่ เขาไม่ติดไม่ คือเมล็ดอาจจะไม่งอกหรือไม่ก็กระเด็นไปช่องอื่นหมด แล้วก็แยกออกมานะคะเนี่ยแยกออกไป อันนี้ อาจจะลองแยกดูนะคะ จะให้ดูว่าข้อดีข้อเสียแล้วก็จะให้ดูถาดที่ เราโรยเมล็ดโดยที่ไม่ลงถาดหลุม นี่ก็เอาเหลือไว้ต้นหนึ่ง อีกสองต้นเราก็เอามาแยกลง ซ่อมแซมไปอย่างนี้ ป้ากิ๊กว่ามันเสียเวลามาก นะอันนี้คือ โรยเยอะแล้วก็เสียเวลาที่จะมานั่งแยก ทีหลังไม่เอาดีกว่า เพราะว่าตัวเองมือหนัก หยิบเมล็ดทีจะ หนึ่งเมล็ดสองเมล็ด เราไม่รู้หรอกเราคำ รีบๆเนี่ยเราหยิบหยอดหยอดหยอดเพราะจำนวนหลุมมันเยอะเนาะ เนี่ยดูซิเนี่ยหลุม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ด้านกว้าง ด้านยาว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20คูณ10 200หลุม เป็นไงเวลาหยอดเราจะมาคำทีละเมล็ด2เมล็ดมันไม่ไหวก็หยอดหยอดอยากเสร็จเร็วๆเนาะทำเป็นหลุมๆไว้แล้วก็หยอดเพราะฉะนั้นเวลามือเราหนักมันก็จะลงอย่างนี้แหละค่ะเป็นกระจุกกระจุกแล้วเราต้องมาไล่แยกป้ากิ๊กไม่ค่อยชอบเลยวิธีนี้ นะ แต่ถ้าใครมีลูกมือเยอะๆก็อาจจะไม่เป็นไรนะคะนั่งแยกไปซ่อมไปมีลูกน้องเยอะถ้าเพาะขายเนาะป้ากิ๊กชอบวิธีนี้ อันนี้ออกไปก่อนนะ ชอบวิธีนี้ค่ะ โรยเมล็ดลงไปอย่างนี้ อันนี้เป็นกระหล่ำรูปหัวใจนะคะ พรุ่งนี้ป้ากิ๊กจะเอาลงถาดหลุมแล้วโรยไว้อย่างนี้แหละง่าย เสร็จแล้วพรุ่งนี้ก็มาจิ้ม รากเขาจะยาวเลยนะคะ พรุ่งนี้ เนี่ยเห็นนิดๆละอันนี้ยังไม่ยาวมากแต่พรุ่งนี้จะยาวละ เราก็เอาไปลงถาดหลุมหลุมละ1 1 1 1 1 1 1เสร็จไปเลยค่ะ ถาดหลุมก็คือใส่พีทมอสไว้ใส่ดินไว้เนาะ จะให้ดู ก็จะออกมาลักษณะนี้ นี่ค่ะ ออกมาลักษณะนี้หลุมละ1เห็นไหม ป้ากิ๊กชอบแบบนี้ดีกว่า แล้วถ้าอันไหนเขาตายแล้วไม่งอกใหม่เราก็สามารถที่จะเอาถ้าเราเพาะไว้หลาย เนี่ยหลายถาดเราก็ไปจิ้มเอาอีกถาดหนึ่งมาใส่ เนี่ยแต่ถ้าเราปลูกเองเราก็ไม่ต้องจิ้มปล่อยไปตามธรรมชาติเดี๋ยวเราก็เอาไปลงหลุมแต่ถ้าทำขายนะคะเขาก็ต้องซ่อมแซมอย่างนี้แหละเขาก็ต้องจิ้มเอา
ทับก็ล้มไปแล้ว ทับอะไรอะ
ไม่เป็นอยู่ข้างล่าง อันนี้ต้นโตแล้วเนี่ยเราก็ สมมติเราจะขายถาดนี้ยกถาดเลยถาดละ100 บาทนะคะ เราก็ซ่อมแซมอย่างนี้เวลาเขาทำขาย เขาก็จะเอานี่ มาใส่ลงในนี้ เนี่ยอย่างนี้ค่ะ เขาจะซ่อมจนหมดเลยแป๊บเดียวแล้วนะคะเขาจะมีที่คุยของเขาเนี่ยแหละตักมาเอาตักดินตักดินออกอันนี้ตักอันนี้มาใส่มาใส่ใส่ใส่ เสร็จเราไปนั่งรอเอาได้เลยค่ะ พอเขาซ่อมแซมเสร็จก็ยกให้เราเลยถาดละ100 บาทต้นเล็กๆนะคะ แต่ถ้าเราปลูกเองเราไม่ต้องมานั่งซ่อมแล้วค่ะ อย่างเงี้ยเราก็ตักไปเลี้ยง เราจะปลูกถุงละ2ต้นแล้วก็ตักมาใส่อย่างเงี้ย2ต้นเห็นไหมป้ากิ๊กเอามาจากอย่างนี้แหละเลี้ยงเองนะคะ เมล็ดเนี่ยเพาะเองเลี้ยงเองหมดเลยค่ะ เนี่ยเก็บเมล็ดไว้แล้วก็มาเพาะอย่างนี้แล้วป้ากิ๊กก็มาตักใส่อย่างนี้ถุงละ2ต้น เพราะว่าจะเลี้ยงให้โตออกดอกออกผลแล้วก็ขาย นะคะ เนี่ย รุ่นอย่างนี้เขาก็ขายบางคนเขาก็ขาย20 บาทบางคนเขาขาย15 บาทนะคะต้นขนาดเนี้ย แต่ถ้าออกดอกออกผลแล้ว เริ่มจะออกดอกเขาขายถุงละ50เพราะต้นมันจะโตกว่านี้ แล้วมันก็จะมีกิ่งก้านออกมาอีกเนี่ย อันนี้เพิ่งจะเด็ดยอดค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ เพิ่งจะเด็ดยอด เดี๋ยวเขาก็จะมีแขนงออกมาเนี่ยตามข้อใบของเขา เนี่ยค่ะ จะมีแขนงออกมาแล้วก็จะเป็นพุ่ม แล้วก็มีดอกนะคะเขาก็ขายละ50 บาท แขนงยาวๆ ก็สวยปลูกผักนะคะ ก็เจริญเติบโตตามขั้นตอนราคาก็จะขยับขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้คือวิธีเพาะเมล็ดที่พามาทำวันนี้ ก็คือใครอยากจะเพาะขายอีกอย่างหนึ่งใครอยากจะเพาะเอาไว้ปลูกเองก็ทำอย่างป้ากิ๊กนี่แหละ นะไม่ต้องมานั่งซ่อมละ เราย้ายมาใส่ตรงนี้ พอเลี้ยงมาโตอย่างเงี้ย ฉันอยากลงถุงละ ก็ตักลงได้เลยค่ะ นี่ลงได้แล้วนะคะ ต้นประมาณเนี้ยลงได้ละ ถุงละ2ต้น2ต้นป้ากิ๊กก็ลงเล็ก ๆ อย่างนี้แหละ ถุงละ2ต้นแล้วก็มาโตอย่างนี้ ไม่นานนะคะ ก็จะเป็นสาวแล้วยังเด็ดยอดไม่หมดเห็นไหมต้นไหน อันนี้ก็ยังไม่ได้เด็ดเดี๋ยวต้องเอากรรไกรมาตัด
นี่ไงได้
อันนี้เด็ดแล้วโดอยู่เนี่ยต้องเอากรรไกรมาตัดใหม่เอามือเด็ด เนี่ยต้องเด็ดทุกยอดทุกต้นนะคะ ถ้าไม่เด็ดนะจะไม่ได้พุ่มไม่ได้ทรงพุ่ม ต้นจะยาวยืด แล้วก็ไม่สวย แล้วก็ได้ผลผลิตน้อย แต่ถ้าได้มีกิ่งก้านสาขาออกมาตามซอกใบเนี่ยเป็น3ใบก็มี3แขนงใช่ไหมคะ4ใบก็4แขนงก็เป็นพุ่ม ก็จะสวยผลผลิตก็เยอะ นะอันนี้คือเทคนิคการเพาะกล้า ตั้งแต่เล็กจนโตเอามาลงถุงอย่างนี้นะคะ ก็ไม่ได้ยากถ้าใครนะคะ ยังไม่มีความรู้ทดลองปลูกไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเก่งถ้าอยู่กับเขาไปตลอดก็จะรู้ใจว่าอันไหนควรจะย้าย อันไหนควรจะปลูก อันไหนควรจะดูแล อันไหนควรจะ ใกล้จะออกดอกแล้วเป็นตุ่มละเป็นช่อออกมาแล้วเราจะต้องให้ฮอร์โมน เกี่ยวกับตัวกลางนะคะ มี N P K นะคะ ตัวกลางก็คือ P ฟอสฟอรัส ปุ๋ยที่มีฟอสฟอรัสตัวไหนที่เอามาใส่แล้วทำให้เขาออกดอกติดดอกติดผล ก็คือประเภท ขี้ค้างคาว ขี้ไก่ก็แล้วแต่นะคะ ฟอสฟอรัสเยอะที่สุดก็คือขี้ค้างคาว ขี้ไก่ยังเป็นรองนะ ขี้ค้างคาวนี่เยอะที่สุดเลยฟอสฟอรัส แล้วก็เราอาจจะทำฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ให้เขากินด้วยก็ได้ค่ะ นะเสริมเข้าไปเขาจะได้สมบูรณ์ เวลาปลูกผักเราก็ให้หลากหลาย นะคะ บางคนถ่ายรูปมาให้ป้ากิ๊กดูป้ากิ๊กทำไมผักใบเหลืองทำไมผักไม่เขียวป้ากิ๊กบอกว่าเขาขาดไนโตรเจน ก็จะพิมพ์กลับมาอีก แล้วไนโตรเจนไปเอาที่ไหนคะมันอยู่ตรงไหนคะปลูกผักต้องดูคลิปบ่อยๆนะคะต้องศึกษาบ่อยๆไนโตรเจนก็คือประเภท ผักใบเขียวต่างๆพวก เวลาหมักทำน้ำหมักต่างๆ เช่นพวกหรือว่าใบกระถินแห้งๆ ใบจามจุรีเขาก็มีไนโตรเจนเยอะ เวลาเราหมักดินนะคะ เราก็เอามาหมักกับดินไว้ หรือว่าน้ำหมักชีวภาพเกี่ยวกับ ใบพวกนี้เราก็เอามาหมักให้เขากิน มันมีหลากหลายเยอะแยะ อย่างเช่นถั่วเหลืองก็มีไนโตรเจนเยอะ เราก็ต้องศึกษาเอานะคะ ว่าทำยังไงถ้าเราอยากปลูกผักอินทรีย์ แต่ถ้าไม่ถืออยากใส่ปุ๋ยเคมี เราก็ต้องรู้ว่าตัวไหนเป็นไนโตรเจน ตัวไหนเป็นฟอสฟอรัส อย่างเช่นปุ๋ยสูตร 15 ใช่ไหมคะ 15 15 15 16 16 16 ใกล้เคียงกันนั่นแหละ เขาก็จะมีธาตุอาหารหลักอยู่ 3 ตัวก็คือไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม NPK นะคะ 3 ตัว ปลูกผักก็ค่อยๆศึกษาไป พอเราเข้าใจนะคะ มีความรู้เราก็จะปลูกผักได้ถูกต้อง ผักก็จะสวย ก็จะงาม ก็จะไม่ท้อแท้ นะคะ แต่ถ้าเราไม่ศึกษาเลยแล้วก็งงอยู่อย่างนั้นจะปลูกผักก็ไม่รู้จะหยิบอันไหนก่อนจะใส่ตัวไหนก่อน ปลูกไม่สำเร็จแล้วก็โกรธโมโหอุ้ยซื้อกินดีกว่า ปลูกแล้วก็ไม่ได้ผลไม่ได้เรื่องไม่งาม เขาไม่งามก็เพราะว่าไม่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับปุ๋ยพวกนี้เนาะ อันนี้ก็เพาะ เห็นไหมเพาะอย่างนี้ก็ได้นะคะ ไม่ต้องย้ายลงถาดหลุม อันนี้ย้ายปลูกในถุงได้เลย แต่ว่าต้องให้โตกว่านี้แข็งแรงก่อน การที่จะย้ายลงในถุง ในกระถางปลูกไปทีเดียวก็คือต้องหว่านห่างๆนะคะ หยิบนิดเดียวนะ แล้วก็โรยห่างๆห่างๆต้นห่างๆกัน เขาจะได้อ้วนสวยแล้วก็แยกออกไปง่าย แต่ถ้าโปรยทีๆขึ้นยิบต้นแคระแกรนแยกก็ไม่โตนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรู้เทคนิคเขาด้วย โอเคเนาะอันนี้เป็น พริกกะเหรี่ยงป้ากิ๊กซื้อมาซองหนึ่ง เนี่ย ได้นิดเดียวไม่เยอะเลยค่ะ ได้น้อยมากเลย เดี๋ยวจะแยกใส่ถุง โอเคค่ะ หวังว่าจะมีความรู้เรื่องการเพาะต้นกล้านะคะ การแยกแล้วก็เลือกเอาใครชอบแบบไหน นะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เพื่อเปิดการมองเห็นค่ะ หรือว่าใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามให้ป้ากิ๊กหน่อยก็ได้ค่ะ นะ โอเคนะคะ ขอบคุณนะสำหรับการรับชมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ